สวัสดีครับก็เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาอัปเดตหน่วยงานนะครับของทั้ง 2 บริษัทนะครับ อัปเดตงานรปภ.นะครับของทั้ง 2 บริษัทก็จะมีบริษัท GUARDFORCE แล้วก็บริษัท ASM นะครับ ก็ทั้งหมดหน่วยงานเนี่ยของบริษัท ASM นะครับหน่วยงานอัปเดตใหม่ก็จะมี 2 4 6 8 10 12 13 13 หน่วยงานนะครับที่เปิดรับเพิ่มนะครับ ก็มีทั้ง ในเขตกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลแล้วก็ตามต่างจังหวัดด้วยนะครับ ในส่วนของบริษัท GUARDFORCE นะครับก็จะมี เป็นร้อยหน่วยงานเลยนะครับเดี๋ยวผมจะ ทำคลิปนี้ เดี๋ยวผมจะแจ้งในคลิปนี้คลิปเดียวเลยนะครับ ว่ามันมีหน่วยงานที่ไหนบ้างนะครับ และแต่ละหน่วยงานเนี่ยเขารับกี่คนนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะแจ้งของบริษัท ASM ก่อนนะครับ บริษัท ASM เนี่ย เดี๋ยวผมจะแจ้งช่วงสวัสดิการนะครับช่วงท้ายคลิปนะครับผมบริษัท ASM นะครับทั้งหมด 13 หน่วยงานก็จะมีหน่วยงานไทยซัมซุงนะครับไทยซัมซุงเนี่ยก็จะอยู่เขตห้วยขวางนะครับเป็นบริษัทประกันนะครับ ก็ต้องแจ้งไว้ก่อนนะครับทุกหน่วยงานที่ผมจะแจ้งต่อไปนี้นะครับค่าแรง500 บาทขึ้นไปนะครับ500 บาทขึ้นไปนะครับ บริษัท ไทยซัมซุงนะครับรับเพิ่ม10 คนเลยนะครับอยู่ที่เขตห้วยขวางนะครับเป็นบริษัทประกันนะครับ หน่วยงานที่2นะครับหน่วยงาน G Steel จังหวัดระยองนะครับรับเพิ่ม7คนนะครับรับเพิ่ม7คนเฉพาะผู้ชายนะครับทั้งหมดหน่วยงานที่ผมแจ้งทั้งหมดนี้นะครับเฉพาะผู้ชายเท่านั้นนะครับ รับเพิ่ม7คนเป็นบริษัทที่ผลิตเกี่ยวกับ อุปกรณ์นะครับอุปกรณ์น่าจะเป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับ แล้วก็หน่วยงานที่3นะครับมิตซูบิชิแหลมฉบังนะครับอยู่ที่จังหวัด ชลบุรีนะครับรับเพิ่ม12คนนะครับ พี่ๆคนไหนสนใจหน่วยงานไหนก็ให้แจ้งผมมาทางไลน์ได้เลยนะครับใส่เบอร์ 0946494994 นะครับใส่เบอร์ผมลงในช่อง ID Line นะครับถ้าใส่ตรงช่องเบอร์โทรมันจะไม่ขึ้นนะ แล้วก็ทักไลน์ผมมาเลยนะครับแจ้งว่าติดต่อสมัครงานนะครับเดี๋ยวผมจะส่งแบบสอบถามให้นะครับว่าพี่ต้องแจ้งอะไรผมบ้างนะครับเพราะผมจะต้องดูข้อมูลเบื้องต้นนะครับ ต่อไปนะครับอยู่ที่ โรงไฟฟ้าพระนครใต้นะครับอยู่ที่เขตบางโปรงสมุทรปราการนะครับ รับเพิ่ม5คนนะครับ ต่อไปนะครับ โรงแรม5ดาวนะครับเป็นโรงแรม W Bangkok นะครับอยู่ที่เขตสาทรนะครับ เขตสาทร นาฬิกาปลุก ก็ W Bangkok นะครับเป็นโรงแรม 5 ดาวนะครับรับเพิ่ม 2 คนนะครับ ผมลืมแจ้งลักษณะการทำงานเลยนะครับ โรงแรม W Bangkok เนี่ยก็จะยืนประจำจุดนะครับก็จะคอยมันมีหลายจุดอ่ะ ก็จะเดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกไปอีกนะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมจะแจ้งเรื่องหน่วยงานแล้วก็เขตการทำงานก่อนนะครับในคลิปนี้เดี๋ยวในส่วนของ เรื่องหน่วยงานว่าต้องทำอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวไปสอบถามกันทางไลน์อีกครั้งหนึ่งนะครับ ต่อไปนะครับหน่วยงาน Citibank นะครับเป็นธนาคารนะครับ ธนาคารอยู่ที่แยกอโศกนะครับรับเพิ่ม3คนนะครับ น่าจะรับ supervisor ด้วยนะครับ ก็ค่าแรงไม่ต่ำกว่า500บาทนะครับอาจจะมี500ขึ้นไปนะครับ500ขึ้นไปแต่ก็ขึ้นอยู่กับหน่วยงานนั้นๆนะครับว่าจะบวกเพิ่ม5บาท10บาท15บาท20บาทก็แล้วแต่นะครับ แล้วก็มีคอนโดโคสุขุมวิทนะครับรับเพิ่ม1คนนะครับ อยู่ที่สุขุมวิทแล้วก็เป็น คอนโดบันยันทรีเรสซิเดนต์นะครับรับเพิ่ม3คนอยู่ที่พระนคร เดี๋ยวนะ ที่คลองสานนะครับผมอยู่ที่เขตคลองสาน ใช่ไหม อยู่ที่ คลองสานใช่คลองสานนะครับ แล้วก็อาคารเสริมมิตรทาวเวอร์นะครับเป็นอาคารสำนักงานให้เช่านะครับ รับเพิ่มอีก5คนนะครับก็ ลักษณะงานก็ประจำจุดเช่นกันนะครับคอยแลกบัตรตรวจบัตรแล้วก็เฝ้าตามลานจอดรถนะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับเป็นโรงงานไทย NOK นะครับผลิตอุตสาหกรรมยานยนต์นะครับอยู่ที่ตำบลบ้านเก่าอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีนะครับ รับเพิ่ม5คนนะครับหน่วยงานนี้ ต่อไปนะครับปตท.คลังลำลูกกานะครับอยู่ที่ปทุมธานีนะครับรับเพิ่ม2คนนะครับ เป็นปตท.นั่นแหละขอรับสายสักครู่นะครับ ฮัลโหลครับ
ครับผมอันสำนักงานที่ไสเนาะครับ
มาสมัครงานใช่ไหมครับ
ครับ
ได้คุยกับผมทางไลน์แล้วใช่ไหม
ครับ
ตอนนี้อยู่ตรงจุดไหนครับ
หมอ วันไหนสำนักงานอยู่ไสเนาะครับ
ไม่ตอนนี้พี่อยู่ที่ไหนครับพี่ถึงไหนแล้ว
หมอผมอยู่ที่บ้านเนี่ย
อ๋อผมนึกว่ามาสมัครแล้ว
ยังครับ
คุยกับผมทางไลน์ถึงไหนแล้วครับ คุยกันถึงไหนแล้วผมนัดมาสมัครหรือยัง
สมัครยังสัมภาษณ์สมัคร ใส่รูปยังหาใบมีสองนิ้วบ่ครับ
เอางี้เดี๋ยวพี่สอบถามมาทางไลน์นะครับเพราะว่าตอนนี้ผมทำคลิปแจ้งรายละเอียดอยู่ครับ
ครับผม
ครับครับ โอเคถึงหน่วยงานปตท.คลังลำลูกกาแล้วนะครับผมรับเพิ่ม2คนนะครับแล้วก็เฟส X โคราชนะครับเฟส X โคราชเนี่ยจะอยู่ที่ตำบลหนองจะบกอำเภอเมืองจังหวัด นครราชสีมานะครับรับเพิ่ม2คนนะครับก็ขออภัยนะครับพอดีผมพูดไม่ชัดหน่อยนะครับเพราะว่าเป็นแผลตรงเนี้ย เคี้ยวข้าวแล้วมันไปเคี้ยวไอ้ตรงเนื้อตรงเนี้ยริมฝีปากเนี่ยแล้วมันก็เป็นแผลเป็นอาทิตย์แล้วเนี่ยยังไม่หายเลย โอเคต่อไป ผมจะแจ้งหน่วยงานของบริษัทGUARDFORCEนะครับเดี๋ยวผมแจ้งเรื่องสวัสดิการของบริษัท ASM ก่อนนะครับก่อนที่จะไปแจ้งหน่วยงานของบริษัทGUARDFORCEหรือว่าจะแจ้งหน่วยงานก่อน เอาหน่วยงานก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะแจ้งสวัสดิการของทั้ง2บริษัทตอนจบคลิปนะครับ เอาหน่วยงานไปก่อนนะครับพี่ๆจะได้รู้ว่ามันมีหน่วยงานไหนที่ใกล้ที่พักของตัวเองบ้างเผื่อจะมีบางคนไม่อยากมาพักที่พักของทางบริษัทนะครับอยากจะพักที่พักของตัวเองมันถึงจะส่วนตัวเป็นส่วนตัวนะครับ เพราะว่าที่พักของทางบริษัทก็เป็นที่พักรวมนะครับ หน่วยงานของบริษัทGUARDFORCEนะครับ ก็ค่าแรง เนี่ยไม่ต่ำกว่า500 บาทนะครับค่าแรง500 บาทขึ้นไปเช่นกันนะครับ โอเคมันจะแบ่งเป็นโซนนะครับ แบ่งเป็นโซน โซน A เนี่ยก็จะมีงานโรงงานนะครับโรงงานแล้วก็คอนโดนะครับอยู่ที่ถนนบางนาตราดนะครับฝั่งขาเข้าเคหะบางพีก็มีบางบ่อสำโรงปู่เจ้าเทพารักษ์สายลวด นิคมบางปูนะครับ ก็ของบริษัทGUARDFORCEเนี่ยก็จะไม่ได้บอกไม่ได้แจ้งเป็นหน่วยงานนะครับ เป็นบริษัทอะไรยังไงก็ไม่ได้แจ้งนะครับแต่จะบอกว่าสถานที่มันอยู่ตรงจุดไหนนะครับเพราะว่าเพื่อประกอบการตัดสินใจของพี่ๆนะครับว่าอยู่ใกล้ตรงจุดไหนหรือว่าอยากจะไปทำงานตรงจุดไหนนะครับ โซน B นะครับก็จะมี เป็นหน่วยงานที่พักอาศัยแล้วก็คอนโดโรงแรมนะครับสถานทูตออฟฟิศนะครับก็จะอยู่ที่ถนนวิทยุปทุมวันประตูน้ำศาลาแดงคลองเตยพระราม 4สุโขทัย ถนนลาดวิถีถนนสุโขทัยนะครับไม่ใช่จังหวัดสุโขทัยถนนลาดวิถีนะครับ ในส่วนของโซน C เนี่ย ก็จะมี ที่พักอาศัยนะครับ คอนโดโรงแรมสถานทูตออฟฟิศนะครับอยู่ที่ถนนสุขุมวิทบางจาก พระโขนงคลองตันพัฒนาการเอกมัยอโศกนานาทองหล่อคลองเตยเพชรบุรีตัดใหม่นะครับ ในส่วนของโซน D นะครับก็จะมีโรงงานไฟฟ้า คอนโดสนามกอล์ฟนะครับก็หน่วยงานก็จะมีที่ศรีนครินทร์ถนนบางนาตราดฝั่งขาออกถนนกิ่งแก้วลาดกระบังร่มเกล้าถนนร่มเกล้านะครับนิคมเวลโก ฉะเชิงเทรานะครับ ในส่วนของโซน E นะครับก็จะเป็นส่วนงานของที่พักอาศัยคอนโดโรงแรมแล้วก็สำนักงานบริษัทโรงงานนะครับ ท่าน หน่วย ตรงจุดที่ทำงานก็จะมีที่ถนนพหลโยธินขาเข้านะครับลำลูกกาอนุสาวรีย์ชัยถนนพระราม 9อนุสาวรีย์ชัยมอเตอร์เวย์บางปะอินขาออกนะครับถนนรามคำแหงแยกมีนบุรีถนนลาดพร้าวถนนรามอินทรานะครับ ในส่วนของโซน F นะครับที่พักอาศัยคอนโดโรงแรมสำนักงานบริษัทโรงงานนะครับ ก็จะมีในส่วนงานที่สีลมหัวลำโพงเจริญกรุง นราธิวาสสาทรศาลาแดงพระราม 3สาธุประดิษฐ์เพชรเกษมบางแคหนองแขมแสมดำบางขุนเทียนถนนบรมราชชนนี จรัญกาญจนาภิเษกอรุณอมรินทร์นะครับ ในส่วนของโซน I นะครับ ส่วนโซนสุดท้ายนะครับก็จะเป็นโซน I ก็จะเป็นในส่วนงานลักษณะงานก็จะเป็นของที่พักเฝ้าตามที่พักอาศัยคอนโดโรงแรมสำนักงานบริษัทโรงงานนะครับอยู่ที่ถนนพหลโยธินขาออกถึงดอนเมืองถนนแจ้งวัฒนะถึงเดอะมอลล์แจ้งวัฒนะถนนประชาชื่นวงสว่างพระราม 6ประตูน้ำถนนวิภาวดีดอนเมืองถนนพหลโยธินขาเข้านะครับทุกหน่วยงานที่แจ้งมานะครับมีที่พักให้ฟรี6เดือนนะครับราคาแรงไม่ต่ำกว่า500 บาทนะครับในส่วนของสวัสดิการเนี่ยผมจะแจ้งท้ายคลิปนะครับ พี่ๆคนไหนที่จะเดินทางมาสมัครนะครับก็เก็บตั๋วโดยสารไว้ด้วยนะครับสามารถเบิกคืนได้กับทางบริษัทนะครับ ก็ หมายเหตุนะครับก็จะมีกรณีที่ท่านเลือกลงหน่วยงานแล้วสามารถย้ายหน่วยงานในระหว่างฝึกอบรมได้โดยแจ้งที่ศูนย์ฝึกนะครับเมื่อประจำอยู่หน่วยงานแล้วมีความจำเป็น สามารถขอย้ายหน่วยงานหรือย้ายโซนได้นะครับ 2. ระหว่างฝึกอบรม4วันเนี่ยมีอาหารเลี้ยง2มื้อนะครับมีเบี้ยเลี้ยงและ มีเบี้ยเลี้ยงวันละ168 บาทนะครับ4วันทั้งหมด4วันนะครับของบริษัทGUARDFORCEนะ เท่ากับ672 บาทนะครับใน4วันนี้จ่ายให้เป็นเงินสดวันปล่อยตัวลงงานนะครับ4วันที่ฝึกอบรมมีปัญหาเช่นป่วยลา สาย ลาหรือเปลี่ยนใจโทรแจ้งครูฝึกได้นะครับ โอเคเรามาดู หน่วยงานที่อยู่ตาม เนี่ยนะครับตามไอ้อะไรนะ ปริมณฑล หน่วยงานตามปริมณฑลนะครับก็จะมีโซน G โซน R โซน H โซน K โซน P โซน S โซน SK นะครับ ก็มีที่พักให้ฟรี 6 เดือนทุกหน่วยงานเลยนะครับผมค่าแรง500 บาทขึ้นไปนะครับ ก็ ในส่วนของโซน G แล้วก็โซน R เนี่ย ค่าแรง500 บาทต่อ508 บาทต่อวันนะครับ ก็จะเป็นงานเฝ้าตามโรงงานโรงแรมแล้วก็ศูนย์ขนเงินแล้วก็โรงไฟฟ้านะครับ ก็ขอกินน้ำหน่อย คอแห้งแล้ว เจ็บคอแล้วเนี่ย ไม่ใช่เป็นโควิดแล้วหรอ อยู่ งานโรงงานโรงแรมศูนย์ขนเงินแล้วก็โรงไฟฟ้านะครับก็จะมีที่อมตะนครชลบุรีปิ่นทองศรีราชาแหลมฉบังอ่าวอุดมจอมเทียนพัทยาบ้านอำเภอ สัตหีบอู่ตะเภามาบตาพุธบ้านฉางบ่อวินระยองปลวกแดงเหมราชอมตะซิตี้อีสเทิร์นซีบอร์ดนะครับ แล้วก็จันทบุรีปราจีนบุรีสระแก้วนะครับ จันทบุรีปราจีนบุรีเนี่ยค่าแรงจะอยู่ที่491 บาท 50 สตางค์ต่อวันนะครับ แล้วก็สระแก้วเนี่ยค่าแรงอยู่ที่484 บาทต่อวันนะครับ ในส่วนของโซน H นะครับค่าแรงก็จะมี500 491 บาท 50 สตางค์นะครับแล้วก็484 บาท ต่อวันนะครับก็จะเป็นงานในส่วนของโรงงานโรงแรมโรงไฟฟ้าศูนย์ขนเงินที่พักอาศัยออฟฟิศคอนโดนะครับสำหรับพี่ๆคนไหนที่ฟังไม่ทันนะครับเดี๋ยวผมจะส่งให้ทางไลน์ส่วนตัวนะครับ ก็จะมีที่รังสิตนิคมไฮเทคนวนครลำลูกกาคลอง2คลอง4มหาชัยสมุทรสาครนครชัยศรีพุทธมณฑลสาย5สาย7นะครับนิคมโรจนะอำเภออุทัยหนองแคบางปะอินอยุธยาสระบุรีหนองแคเชียงใหม่บ้านโป่งราชบุรีหัวหินนครสวรรค์พิษณุโลกลำปางนะครับ ในส่วนของโซน K เนี่ยค่าแรงจะอยู่ที่491 บาท 50 สตางค์ต่อวันนะครับก็จะเป็นงานในส่วนของโรงงานศูนย์ขนเงินโรงแรมศูนย์การค้านะครับ ก็จะมีที่จังหวัดนครราชสีมาขอนแก่นอุบลราชธานีนะครับ แล้วก็อุดรธานีนครพนมเนี่ยค่าแรง484 บาทต่อวันนะครับ2หน่วยงานนี้อุดรธานีแล้วก็นครพนมนะครับ ในส่วนของโซน P นะครับค่าแรงอยู่ที่508 บาทนะครับ ก็จะมีที่โรงแรมโชว์รูมศูนย์ขนเงินแล้วก็ศูนย์การค้านะครับอยู่ที่ภูเก็ตกระบี่เกาะลันตานะครับ แล้วก็โซน S นะครับ ก็จะเป็นงานโรงแรมสนามบินศูนย์กดเงินนะครับ อยู่ที่เกาะสมุยแล้วก็สุราษฎร์นะครับ ในส่วนของโซน SK นะครับ ค่าแรง 491 บาท 50 สตางค์ต่อวันนะครับ ก็จะเป็นงานในส่วนของโรงแรมแล้วก็สนามบินนะครับ อยู่ที่หาดใหญ่สงขลานะครับ แล้วก็ค่าแรง 484 บาทต่อวันนะครับ อยู่ที่นครศรีธรรมราชนะครับ โอเค ในส่วนของหมายเหตุก็เหมือนเดิมนะครับ ก็กรณีที่พี่ๆคนไหนเลือกลงหน่วยงานแล้วนะครับ สามารถย้ายหน่วยงานในระหว่างฝึกอบรมได้นะครับ โดยแจ้งที่ศูนย์ฝึกนะครับ เมื่อประจำหน่วยอยู่หน่วยงานแล้วมีความจำเป็นสามารถขอย้ายหน่วยงานหรือย้ายโซนได้นะครับ ระหว่างฝึกอบรม 4 วันนี้นะครับ ก็จะมีอาหารเลี้ยง 2 มื้อนะครับ มีเบี้ยเลี้ยงวันละ 168 บาทนะครับ 4 วัน เท่ากับ 672 บาทนะครับ จ่ายให้เป็นเงินสดนะครับ วันปล่อยตัวลงงานนะครับ ทั้งหมด 4 วันเนี่ยที่ฝึกอบรมมีปัญหาเช่นป่วยสายลาหรือเปลี่ยนใจโทรแจ้งครูฝึกได้นะครับ โอเคครับสำหรับหน่วยงานก็จะมีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะแจ้งในส่วนของ สวัสดิการต่อเพิ่มเติมนะครับ สักครู่นะครับ เดี๋ยวผมจะแจ้งในส่วนสวัสดิการของบริษัท ASM ก่อนนะครับ สวัสดิการของบริษัท ASM ก็จะมีเงินช่วยเหลือค่าเดินทางของผู้สมัครงานนะครับ แล้วก็มีเบี้ยขยันให้ตามเงื่อนไขที่บริษัทกำหนดนะครับ มีกองทุนประกันสังคม กองทุนเงินทดแทน โครงการสินเชื่อที่อยู่อาศัย <laughs> สินเชื่อ โครงการสินเชื่อที่อยู่อาศัยนะครับ เช่าซื้อรถยนต์นะครับ มีการปรับตำแหน่งและค่าจ้างตามระยะเวลาการทำงาน เงินช่วยเหลือกรณีบุคคลในครอบครัวถึงแก่กรรม กรณีพนักงานถึงแก่กรรมเนี่ยก็จะได้รับเงินช่วยเหลือ 5 เท่านะครับ มีประกันอุบัติเหตุประกันโควิดนะครับ ทุนการศึกษาบุตรเรียนดี ฟรีเครื่องแบบพนักงานสำหรับผู้เริ่มงานก่อนวันที่ 1 เมษายน 2564 น่าจะเกินแล้วนะครับ แล้วก็ฟรีอาหารระหว่างฝึกอบรมผมขอแจ้งนะครับ คลิปนี้ผมถ่ายเมื่อวันที่ 22 เมษายนนะครับ ก็ พี่ๆคนไหนอาจจะมาดูคลิปช้า อาจจะเจอคลิปนี้ช้านะครับ ก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงหน่วยงานอาจจะเต็มไปแล้วนะครับ แต่ว่าสวัสดิการก็ยังคงเดิมนะครับต่อครับ ฟรีอาหารระหว่างฝึกอบรมนะครับ ฟรีเครื่องแบบพนักงานเมื่อทำงานครบ 1 ปี ฟรีตรวจสุขภาพประจำปี ฟรีเปิดบัญชีธนาคารแล้วก็บัตร ATM ได้ค่าจ้างลากิจ 3 วันต่อปี ได้ค่าจ้างวันหยุดนักขัตฤกษ์ 13 วันต่อปี ได้ค่าจ้างวันหยุดพักผ่อนประจำปี 6 วันต่อปี ได้ค่าจ้างลาป่วยถูกต้องตามเงื่อนไข ได้ค่าจ้างลาคลอด ได้ค่าจ้างลาราชการทหารเรียกกำลังพลสำรองนะครับ โอเค เราไปดูในส่วนของสวัสดิการบริษัท GUARDFORCE กันนะครับ โอเค ผมจะจบคลิปอย่างเร็วๆนะครับ ผมจะไม่ถึง 20 นาที สวัสดิการของบริษัท GUARDFORCE นะครับ ก็จะมีจ่ายค่าจ้างผ่านธนาคารกรุงเทพนะครับ ของบริษัท ASM เนี่ยจ่ายค่าจ้างผ่านธนาคารกรุงไทยนะครับ ของบริษัท GUARDFORCE นะครับ เงินออก 2 ครั้งนะครับ ก็เหมือนกันนะครับ ทั้ง 2 บริษัทนะครับ เงินออก 2 ครั้งทุกวันที่ 15 แล้วก็ 30 นะครับ ก็เวลาเดินทางมาก็เก็บตั๋วโดยสารค่าเดินทางไว้ด้วยนะครับ สามารถเบิกคืนได้กับทางบริษัทนะครับ แล้วก็เงินเบิกล่วงหน้างวดละ 1,000 บาท 4 งวดนะครับ งวดที่ 1 หลังจากฝึกอบรมเสร็จ งวดที่ 2 และงวดที่ 3 เมื่อทำงานครบ 7 วัน งวดที่ 4 พร้อมเงินออกเพื่อให้เพียงพอสำหรับใช้จ่ายในงวดต่อไป จ่ายเงินเดือนค่าชุดเครื่องแบบ 2 ชุดเมื่อทำงานครบ 4 เดือน มีบ้านพักให้ฟรี 6 เดือนนะครับ หลัง 6 เดือนถ้าต้องการอยู่ต่อหักวีคละ 500 บาทนะครับ ก็ตกเดือนละ 1,000 บาทนะครับ เมื่อทำงานครบ 1 เดือนเนี่ยหากมีความจำเป็นสามารถเบิกเงินฉุกเฉินได้ครั้งละ 1,000 ถึง 2,000 บาทนะครับ ดูจากวันที่ทำงานที่ทำไว้และหักคืนเต็มจำนวนเมื่อวันเงินออกทุกวันที่ 15 หรือสิ้นเดือนนะครับ วันหยุด 1 วันต่อสัปดาห์นะครับ ก็คือทำงาน 6 วันหยุด 1 วันนั่นเองนะครับ วันพักร้อน 6 วันต่อปีนะครับ วันหยุดตามประเพณีครับทำงานวันหยุดได้ 2 แรงนะครับมีประกันสังคมประกันอุบัติเหตุประกันชีวิตนะครับ แล้วก็มีเงินเกษียณอายุนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ใครสนใจหน่วยงานไหนแจ้งผมมาทางไลน์ได้เลยนะครับ ใส่เบอร์ 0946494994 นะครับ ใส่เบอร์ผมลงในช่อง ID Line นะครับ ถ้าใส่ตรงช่องเบอร์โทรมันจะไม่ขึ้นนะ เดี๋ยวผมจะส่งแบบสอบถามให้พี่แจ้งชื่อนามสกุลอายุน้ำหนักส่วนสูงวุฒิการศึกษา แล้วก็เบอร์โทรศัพท์มาให้ผมทางไลน์นะครับ แล้วก็ส่งรูปถ่ายแบบเต็มตัวมาให้ผมนะครับ ถ้าใครเคยประสบอุบัติเหตุเคยผ่าตัดแขนขามาก็ให้แจ้งผมมาทางไลน์นะครับ มีโรคประจำตัวก็ให้แจ้งผมมานะครับ เคยมีคดีความก็ให้แจ้งผมมาโดยตรงนะครับ โอเคครับ สำหรับมีรอยสักตรงจุดไหนนะครับ ก็สามารถถ่ายส่งมาให้ผมดูได้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็สนใจหน่วยงานไหนก็แจ้งผมมาทางไลน์ได้เลย หรือจะขอสอบถามหน่วยงานเพิ่มเติมได้ทางไลน์ได้นะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าเกิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ ก็ช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ แล้วก็ช่วยกดแชร์นะครับ ส่งคลิปนี้ไปให้กับเพื่อนญาติพี่น้องนะครับ ที่เขากำลังตกงานว่างงานหรือว่าอยากจะเปลี่ยนงานใหม่นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดปุ่มติดตาม ปุ่ม Subscribe แล้วก็กดปุ่มกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารคลิปใหม่ๆ แล้วก็หน่วยงานใหม่ๆจากทางผมนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนผม Ta Sarawut สวัสดีครับ ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ ได้งานที่ดีๆ แล้วก็ทำงานกับบริษัทที่มั่นคงนะครับ